สวัสดีค่ะ นาราพาทัวร์นะคะ วันนี้จะพามาหาจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆในเมือง เป็นสองที่เลยนะคะ เดินทางครั้งเดียวเนี่ยได้สองสถานที่ไปเลย คุ้มค่ากับการเดินทางค่ะ ที่แรกที่จะพาไปนะคะ เป็น Terminal ยี่สิบเอ็ด มาในธีมสวนดอกไม้สีชมพูหวานๆ หวานแบบหวานละมุนมากๆค่ะ เราจะเดินทางไปด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ ลงสถานีอโศก ถึงแล้วจ้า สวนดอกไม้สวยหวานๆมากๆนะคะ ดูแล้วเนี่ยสบายตาสบายใจค่ะ มาถ่ายรูปกันนะ มาถ่ายกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะจ๊ะไม่รีรอแล้วนะ ขอเก็บภาพสวยๆก่อนนะคะถ่ายภาพจุใจแล้ว เราไปต่ออีกงานหนึ่ง เป็นงานโคมไฟยักษ์อรังอรังที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ เราเดินทางต่อด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นั่งไปลงสามย่านมิตรทาวน์นะคะ อุโมงค์ทางเชื่อมสามย่านตรงบันไดจะมีภาพดอกไม้สีสันสดใสนะคะ สวยเหมือนยกดอกไม้มาทั้งสวนเลย สวยๆแบบนี้ไม่พลาดค่ะ ต้องแชร์รูปแป๊บที่นี่จัดเป็นเทศกาลงานศิลปะสายอาร์ตนะคะ ของศิลปินรุ่นใหม่ สิบ ท่าน แล้วก็มีจำนวนโคมไฟยักษ์เนี่ย สิบ โคมค่ะ แต่ละโคมไฟศิลปินจะถ่ายทอดเรื่องราวมีเอกลักษณ์ต่างๆนะคะ บางโคมบอกเล่าเรื่องราวของฤดูกาลต่างๆนะคะแล้วก็มีสีสันของดอกไม้ที่สวยงามมากๆค่ะ งานเริ่มแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โคมไฟยักษ์นะคะ จะเริ่มเปิดไฟเนี่ยตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเที่ยงคืนจ้าขอเก็บภาพสวยๆก่อนนะคะปิดทริปพามาถ่ายรูปแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ